ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็พ้อกันอีกแล้วครับผมเนาะคลิปนี้เขาสิมาเล่นทุ่งนาครับผมมาเบิ่งทุ่งนาครับผมเนาะทุ่งนาเพิ่นนี่แหละทุ่งนาพี่สาวครับผม ว่าเอ่อมาหาเบิ่งปลาครับผม เป็นจั่งใดบุเนี่ยโอ้เมื่อยเอาปลามาปล่อยไว้นี่ สามพัน ตัวครับผมโอ้เก้าเก้าพันตัวครับ สองบ่อ เก้าพันตัว ถึงปลานิลปลาดุกครับผมนี่แหละนี่แหละหนองแรกหนองที่สองอยู่ทางพุ่นครับทางหลังพุ่น หนองที่สองมีสองหนองครับผมเนาะหนองสายมีสองหนองครับ หนองสายมีสองหนอง เอ่ออันนี้หนองแรกครับผมมีเป็ดพร้อมเพิ่นเลี้ยงเป็ดพร้อมครับผมเลี้ยงปลามาปล่อยปลามีปลาดุกปลาดุกบิ๊กอุยกับรัสเซียครับผมเนาะ ผสมกันแล้วก็ปลานิลครับผมปลานิลนี่เป็นปลานิลเอ่อ ปลานิลเอ่อหมันครับผมเนาะปลานิลหมัน ปลานิลหมันเอ่อ จิรดาซีครับผมเนาะปลานิลหมันจิรดาซีครับผมเอามาปล่อยไว้นี่เก้าพันตัวครับผมเก้าพันตัวบ่อนี่ประมาณพันกว่าตัวครับบ่อนี่ประมาณพันกว่าตัวหรือสองพันนี่แหละจำบ่ได้ครับผมเนี่ย บ่อนี่แหละครับสองพันประมาณพันหรือสองพันตัวนี่แหละ อีกบ่อหนึ่งครับเฮาก็สิไปเบิ่งบ่อหนึ่งครับอีกบ่อหนึ่ง ครับผม นี่บ่อแรกบ่อแรกครับผมบ่อแรกประมาณสองพันตัวนี่แหละครับผมจำบ่ค่อยได้ปานใดมันเหลือจากพุ่นมามันหลายเป็นบ่อนั้นมันใหญ่กว่านี้ครับผมเนาะแต่ว่าบ่อนี้ก็เริ่มสิกว้างออกแต่กี้มันก็บ่อน้อยๆครับนี่แต่ว่านี่มันพังตะลิงมันพังออกมา มันก็เลยเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งครับผมนี่ แต่ก็เลี้ยงเป็ดก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มหยังออกมาแล้วครับผม อันนี้ก็น้ำบ่ล้นบ่ออกครับผม ก็ฝนตกแห้งอยู่พายุก็เข้าครับผมพาพายุเอ่อสุริพจน์โอ้ยพายุอันสุริครับผมก็เข้ามาอยู่ครับผมกันแบ่งแยกดินแดนครับผมก็อีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะก็เข้ามาก็บ่เป็นหยังครับผมอ่าเฮาสิไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับผมเนาะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมเนาะเฮาสิมาเบิ่งว่าปลามันสิได้บ่ครับผมเนาะมันสิยั่งบ่เอาไว้แตะโดนแล้วครับนี่ประมาณสองปีแล้วเอามาปล่อยไว้สองปีแล้วครับมาเพิ่นเกลี่ยอาหารหรือว่านี่มากระโดดเติบแล้วครับผมเนาะสิย่างบ่เนี่ยครับผมเนาะ ครับผมครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมเนาะสวัสดีครับ